มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับ ประเด็นร้อนต่อไปนี้ก็เป็นประเด็นที่ กำลังฮอตนะฮะในสื่อของ Twitter ผมดูเมื่อวานนี้ก็มีคนทวิตนะฮะข้อความนี้ บ่อยทำให้เรารู้จักศิลปินคนนี้ด้วย เป็นแรปเปอร์ ของไทยเราครับเป็นแรปเปอร์สาวครับแล้วไปขึ้นโชว์ในงานเทศกาลดนตรีที่เกาหลีครับ แล้วก็ไปร้องเพลงแรปแล้วก็เป็นการใช้เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ครับพูดถึง แนะนำประเทศไทยเราวัฒนธรรมของไทยเราผ่านแรปเตอร์ผ่านคำแรปของเธอนะครับทำให้คนนี้รู้จักนะครับเมืองไทยเรามากขึ้นครับอ่าดูครับนะฮะ เธอชื่อมิลลี่ครับได้โชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีของ Coachella ครับแล้วก็ไม่พลาดนะฮะประเทศไทยนี้ดีแต่ว่ารัฐบาลบูดเหมือนกันครับนะฮะมีดีทุกอย่างแต่ว่าเสียดายที่รัฐบาลบูดเหมือนกันครับ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีคนเอาข้อความนี้นะครับไปแชร์ต่อที่นี่ครับโดยเฉพาะทางด้านพรรคการเมืองบางพรรคก็ถือโอกาสแซะรัฐบาลอยู่แล้วก็เลยหยิบเอาคำพูดนี้ไปแซะรัฐบาลต่ออีกทีนี้ครับบอกว่า ทำให้คนรู้จัก สินค้า วัฒนธรรมไทยและก็อาหารการกินของไทยเราดีกว่ารัฐบาลที่ทำมาแปดปีแน่ประมาณนั้นเลยมีสสของพรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่นะครับโปรโมทอย่างนี้เลยนะครับ ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็รายงานบอกว่าได้รับการจับตาไม่น้อยสำหรับนักนักร้องแนวแรปเปอร์ครับชื่อว่า ขอโทษนะเผื่อผมออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ มิลลิดนุภาคณาธีรกุลครับเป็นหนึ่งในศิลปินไทยที่ไปขึ้นโชว์บนเวทีCoachella นะครับ Coachella อืมอ่ะโอเคนะฮะน่าจะออกเสียงเป็น Coachella นะฮะอยู่ที่ทางด้าน Valley Music and Art Festival สองพันยี่สิบสอง ครับ คาดว่าน่าจะอยู่ที่เกาหลีนะฮะถ้าเผื่อผมจะไม่ผิดนะฮะ หลังจากเจ้าตัวได้มีการโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีพร้อมกับนำเพลงสุดปังของตนเองนะฮะชื่อว่าเพลงสุดปังของตนเองไปร้องขณะที่ท่อนแรปเจ้าตัวก็ได้บ่นบอกเล่าเกี่ยวกับสังคมไทยในมุมมองของตนอย่างเช่นคนไทยไม่ได้ขี่ช้างแล้วนะรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็มีค่ะเสาไฟกินรีต้นละต้นละแสน นะฮะแล้วก็มีรถไฟสมัยรห้าใช้มาแล้วเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับ นอกจากนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดที่จะแซะไปยังรัฐบาลด้วยภาษาอังกฤษบอกว่า Quantity is good people good นะครับ Our food is good but government is bad นะฮะ is bad ครับผม <laughs> ก็ฮะ คือเมืองเมืองของฉันนี้ดีนะครับประชาชนก็ดีอาหารของเราก็ดีมีแต่รัฐบาลเท่านั้นที่บูดเหมือนกันครับจนทำให้เธอถูกพูดในสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมากครับอ่า ไปดูภาพการโชว์ของเธอนะฮะใน Coachella นะครับในงานเทศกาลดนตรีครับนี่คือมิลลี่นะฮะมิลลี่ครับเป็นนักร้องแรปเปอร์สาวครับ อ่า เสาไฟกินรีต้นละแสนละซี่รถไฟฟ้าสมัยรห้าใช้มาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับประเทศไทยมีสามฤดูคือร้อนร้อนมากและก็ร้อน เอ่อร้อนร้อนเอี้ย <laughs> ร้อนอิบอายแบบนี้ครับผมนะฮะประมาณนี้ครับ แล้วก็ปรากฏว่ามีคน นำข่าวนี้แหละครับ ไปรายงานครับและบอกว่าการที่เธอมีการสาธิตการกินทุเรียนนะครับ บนเวทีด้วยแนะนำสินค้าไทยนะฮะก็คือมีการโชว์การกินทุเรียนด้วยในงานบนเวทีCoachellaที่ Valley Music and Art Festival สองพันยี่สิบสอง นี่ครับ มีการโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีด้วยและก็ส่งผลทำให้คนต่างชาติแห่ไปรอคิวซื้อนะครับมีการรายงานข่าวจากทางด้าน เรื่องเล่าเช้านี้ที่นี้ครับแต่ปรากฏว่าข่าวที่แชร์มานั้นคือไปเอามาจากคนหนึ่งที่เขาแชร์อยู่ที่อเมริกานะครับแล้วทางชื่อว่าแจ็ค ไททัสนะฮะ ทีนี้ทางด้านเรื่องเล่าเช้านี้ก็เอามาแชร์ต่อนะฮะบอกว่าคนลาสเวกัสคลั่งไคล้หลังจากที่ดูคอนเสิร์ตแล้วครับไปรอซื้อข้าวเหนียวครับ ทุกคนก็ยิ่งฮือฮาครับยิ่งแชร์กันมากขึ้นทีนี้ครับแต่ปรากฏว่ากลายเป็น fake news ครับเป็นภาพตัดต่อเอามาอีกงานงานหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกินข้าวเหนียวมะม่วงแต่ประการใดเขายืนรอขึ้นรถเมล์รอหลังจากที่เลิกงานฟุตบอลแล้วนะครับเลิกจากดูบอลแล้วเขาไปรอคิวขึ้นรถกลับบ้านครับแต่มาแชร์ว่ารอซื้อ ข้าวเหนียวมะม่วงเหมือนกันครับอยู่ที่อเมริกาครับเป็นหนังคนละม้วนเลยครับ ทางด้าน Manager ออนไลน์ก็รายงานต่อบอกว่าจาก Facebook ของแจ็คไททัสนะฮะได้มีการโพสต์ภาพระบุว่าคือรายงานสดจากเมืองลาสเวกัสโดยอ้างว่าเป็นภาพผู้คนจำนวนมาก แห่ต่อคิวครับตลาดเอเชียเพื่อซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้ครับแล้วก็เชื่อว่ามิลลี่เป็นศิลปินไทยคนแรกที่สร้างปรากฏการณ์บูมตลาดข้าวเหนียวมะม่วงคล้ายๆกับจะโชว์ว่าแม่มิลลี่นี่คือตอนนี้เข้าข่ายเป็นอินฟลูเอนเซอร์คล้ายๆกับ Blackpink ครับคล้ายๆกับ น้อง Blackpink มาริสานะครับ Blackpink ทำให้คนคลั่งไคล้เหมือนกับที่เคยคลั่งไคล้ ลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์ครับ นะฮะเจตนาคงต้องการให้ทำเป็นอย่างนั้นแหละครับ แถมยังชี้ว่าเรื่องดังกล่าวนี้สร้างความประหลาดใจให้แก่ประชาชนชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ในลาสเวกัสอย่างมากอีกด้วยนี่เป็นการอวยกันนะพูดได้ง่ายนะฮะเป็นการอวยกันและก็ทางด้านช่องสามเองเรื่องเล่าเช้านี้ก็เอามาขยายต่อทีนี้ครับ โดยทางด้านเพจ Facebook เรื่องเล่าเช้านี้ได้มีการนำเอาโพสต์ภาพผู้คนจำนวนมากนี้ระบุว่าเป็นภาพผู้คน จำนวนมากครับเดินทางไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเมื่อห้าทุ่มที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นแต่พอเขาตรวจเช็คแล้วครับ โป๊ะแตกครับ ภาพดังกล่าวนี้เป็นสำนักข่าวเออเป็นภาพของสำนักข่าว เอ บี ซี News ประเทศออสเตรเลียครับระบุว่า นะฮะ ประชาชนจำนวนมากต่อคิวเป็นแถวยาวเพื่อรอรถโดยสารประจำทางหลังพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเครือจักรภพครับ และก็ภาพดังกล่าวนี้เป็นการเผยแพร่ในเว็บไซต์ตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา หกนาฬิกาสิบแปดนาทีครับตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับการจัดแข่งขันกีฬาเครือจักรภพนะครับ นะฮะซึ่งจัดขึ้นที่นครโกลด์โคสต์รัฐควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลียโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาพูดง่ายๆว่าข่าวที่ Facebook แจ็คไททัสที่ลาสเวกัสเนวาดานะครับรายงานบอกว่ามีคนเข้าคิวซื้อข้าวเหนียวมะม่วงนะครับจากปรากฏการณ์ที่มิลลี่ครับเป็นศิลปินคนไทยคนแรกที่สร้างปรากฏการณ์บูมตลาดข้าวเหนียวมะม่วงในอเมริกาอย่างแท้จริง ขณะนี้มีนักข่าวหลายสำนักและก็ประชาชนจำนวนมากยังคงทยอยเข้ามาในพื้นที่ลานจอดรถของตลาดเอเชียอย่างต่อเนื่องเรื่องนี้สร้างความประหลาดใจให้แก่พี่น้องป้องปายชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ในลาสเวกัสเป็นอย่างมากทั้งหมดนี้คือ Fake News ครับ เรียกว่าสร้างกระแสขึ้นมาเพื่ออวยกันครับแค่นั้นเองครับโดยไม่ไม่แสดงความรับผิดชอบแต่ประการใดแต่ว่าโชคดีที่สังคมปัจจุบันนี้มันสามารถตรวจสอบข้อมูลได้เร็วครับทีนี้เราไปดูหน้าตาของ Facebook ของคนนี้นะฮะที่อวยเนี่ยครับคนนี้ครับ นะฮะคนนี้แหละครับผมแจ็คไททัสนะครับอยู่ที่ลาสเวกัสเนวาดานะครับนี่รายงานอย่างนี้ครับ ก็ ทำให้ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ตรวจสอบข่าวและปรากฏว่าภาพทั้งหมดนี้ครับเป็นภาพที่ถูกบิวขึ้นมาสร้างขึ้นมาครับเป็น fake news หยิบเหตุการณ์ตั้งแต่ปีหกหนึ่งอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับมาเชื่อมกับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับว่าเป็นการต่อคิวเพื่อซื้อข้าวเหนียวมะม่วงของไทยเหมือนกันครับ หนังคนละม้วนเลยครับแล้วทางด้านเพจของเรื่องเล่าเช้านี้ก็มาแชร์ต่อทีนี้ครับ แล้วก็มีการอวยกันทีนี้ครับปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นกระแสอีกกระแสหนึ่งครับเพราะฉะนั้น ยุคนี้ครับต้องตรวจสอบครับเอ่อต้องตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นข้อมูลจริงเท็จแค่ไหนประการใดครับซึ่งรายการนี้ก็บอกแล้วว่าทุกข่าวที่เรานำเสนอนะครับเราตรวจสอบกรองและกรองอีกครับว่าเป็น fake news หรือไม่ครับเพื่อที่จะทำให้ไม่เกิดความสับสนในสังคมไทยเราครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ต้องการความชัดเจนนะครับนี่ต้องไปดูเองครับถ้าเผื่อท่านจะซื้อบ้านวันนี้ครับไปที่นี่ครับทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองนะครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันนะครับ และก็รวมไปถึงการก่อสร้างก็เน้นคุณภาพครับใช้วัสดุของ เอส ซี จี วงกบประตูใช้ไม้แคนในขณะเดียวกันเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับนี่คือคุณภาพอย่างแท้จริง และก็ภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับอยู่จากปากซอยเข้าไปนี่ขับรถนี่ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ถึงแล้วครับ ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับ มุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงกัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะและก็ประปาไฟฟ้าพร้อมสับครับ โทรสอบถามรายละเอียดได้นะฮะถ้าเผื่อจะเข้าไปดูความคืบหน้าของโครงการโทรหาคุณสุนันท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับ ซอยรุ่งโรจน์ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่อิซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ ซึ่งท่านเองก็ ซึ่งทางด้านอิซูซุตังปากภาคอีสานเขาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอิซูซุ ดีแม็ก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับนะฮะแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมัน ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นี้ให้แรงม้าสูงถึงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรในขณะที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ก็ให้แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวแรงบิดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาหกสปีดและก็เกียร์ออโต้หกสปีดทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูยกสูง เขาเรียกว่ารุ่น Highlander นะครับแล้วก็ออฟโรดก็คือรุ่น V-Cross แล้วก็รุ่นอเนกประสงค์ครับ Mu X ครับซึ่งออกแบบได้สวยงามมากครับภายนอกนี่ดูเหมือนกับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่เลยนะครับส่วนภายในก็ออกแบบตกแต่งอย่างสวยงามประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานครับ นะฮะดูสิครับ นี่คือรถเจ็ดที่นั่งครับอเนกประสงค์ครับ แล้วก็เบาะนี่คูณแม็กซ์เลยนะครับ นั่งแล้วเย็นสบายครับแม้ว่าเราจะจอดไว้กลางแจ้งอากาศร้อนแต่พอขึ้นไปนั่งนี่คือเย็นสบายเพราะว่าเป็นระบบคูณแม็กซ์แล้วก็มีกล้องนำทางนะครับแบบ เอ ดี เอ เอส ครับสองตัวเลยครับ แล้วก็เมื่อปีหกสี่ที่ผ่านมานี้เดือนตุลาคมเขาได้มีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งครับ ภาษานักเลงรถเรียกว่าเป็น minor change ครับนั่นคือ ปรับปรุงภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับกระจังหน้าก็ปรับใหม่ล้อแม็กก็ปรับใหม่ลายใหม่ครับและก็เพิ่มสีเทาเป็นทางเลือกใหม่ด้วยนะครับ นะฮะนี่ตัวนี้ดูนะฮะอันนี้เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงรุ่น Highlander เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสี่สาขาวารินเด่นอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับรับรองไม่ผิดหวังครับ ทีนี้เมื่อมีรถแล้วไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือว่ารถเก่านะครับต้องการที่จะเสริมสมรรถนะให้แก่เครื่องยนต์เลือกเติม Easy ครับ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับนี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออกนะครับคุ้มครองเครื่องยนต์ลดการสึกหรอประหยัดเชื้อเพลิงเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาหรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินสสกยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ ซี วี เอ็น ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึก ดี แท็ก ทางไปจังหวัดซิตี้เกต Easy ใช้ง่ายสบายใจครับ